สวัสดีครับบอมนะครับที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้วโชว์รูมซัมมิทฮอนด้ายูสคาร์สาขาพัฒนาการนะครับ วันนี้พบกับบอมมีรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าใช้งานนะครับมาแนะนำให้ลูกค้าทุกๆท่านนะครับได้ชมกันนะครับก็คือเจ้าคนนี้นะครับนี่ Honda City นะครับคันนี้เป็นรุ่น 1.5V นะครับเป็นรถตัวปี 2017 นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยมากครับแค่ 50,000 กว่าโลเท่านั้นเองแล้วก็ทางโชว์รูมบอมเนี่ยครับจัดราคาพิเศษอยู่เพียง 455,000 บาทเท่านั้นนะครับส่วนโปรโมชั่นของทางโชว์รูมซัมมิทฮอนด้ายูสคาร์ของเราเนี่ยก็ยังจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับว่าจะเป็นโนดาวนะครับหรือว่าจะผ่อนนานได้ 84 งวด หรือว่าจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นขับฟรี 30 วันด้วยนะครับลูกค้าติดอะไรตรงไหนก็เดี๋ยวบอมจะทิ้งเบอร์แล้วก็ ID LINE ไว้ด้านล่างนะครับก็ add ไลน์มาคุยกันหรือว่าจะโทรมาสอบถามรายละเอียดเงื่อนไขไฟแนนซ์ก่อนเบื้องต้นก็ได้นะครับไปครับเดี๋ยววันนี้บอมจะพาไปดูเจ้าซิตี้สีขาวนวลคันนี้นะครับว่ามันน่าสนใจแล้วก็มันน่าใช้งานยังไงบ้างครับเชิญชมเลยครับ เดี๋ยวบอมพามาดูกันที่ภายในกันบ้างนะครับ คันนี้ภายในจะเป็นสีดำนะครับเบื้องต้นเนี่ย ทางเจ้าของท่านเดิมนะครับรักษาค่อนข้างดีมากนะครับภายในสวยมาก กลิ่นสะอาดครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านฝั่งคนขับกันบ้างครับ พร้อมพามาดูด้านหน้านะครับ ทางโชว์รูมซัมมิทฮอนด้ายูสคาร์ของเรานะครับมีการปรับสภาพ ฟื้นฟูเบาะภายในแล้วก็อบโอโซนฆ่าเชื้อโรคให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้ามั่นใจในคุณภาพรถมือสองที่โชว์รูมเราได้เลยครับ มาครับลูกค้าทุกๆท่านนะครับบอมพามาดูเลขไมล์กันนะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยมากนะครับเพียง 50,746 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าท่านใดกำลังตามหามองหารถใช้งานสักคัน เน้นประหยัดเครื่อง 1.5 บอมแนะนำคันนี้นะครับ ตอบโจทย์ลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้าซิตี้คันนี้นะครับสีขาวนวลที่บอมพาลูกค้าทุกท่านนะครับไปชมกันนะครับสภาพภายนอกภายในสวยเหมือนที่บอมแจ้งไว้ไหมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถขนาดเล็กเครื่อง1,500ใช้งานในช่วงนี้นะครับยังไงคันนี้น่าจะตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับติดอะไรตรงไหนก็ add ไลน์มาหรือว่าโทรมาก็ได้นะครับมีที่ปรึกษาการขายเนี่ยคอยตอบคำถามลูกค้าทุกท่านอยู่นะครับยังไงวันนี้บอมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจของเราด้วยแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อๆไปวันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ